สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะจะนอกับเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้องอีนางมารายงานตัวคือเก่าเนาะค่ะเนาะอยู่รายงานตัวอยู่โรงเรียนพี่น้องค่ะอยู่โรงเรียนอยู่เมืองวูสเนาะค่ะอีนางมาเฮ็ดงานอยู่เมืองวูสตั้งแต่อ่าเจ็ดโมงเช้าแล้วเนาะค่ะเนาะขับรถออกจากบ้านตีห้าพี่น้องขับรถสองชั่วโมงเพราะว่าขับขับมาแต่เช้าเพราะว่ามื้อนี้คิดว่าจะได้เฮ็ดสองงานสองทีงานโรงเรียนเสร็จแล้วก็จะไปต่องานร้านขายของแต่ว่างานร้านขายของคงสิบ่ได้ไปแล้วค่ะเพราะว่างานโรงเรียนบ่เสร็จมื้อนี้มื้อนี้จะต้องเอาให้เสร็จเนาะค่ะเพราะว่ามื้ออื่นจะมีแขกมาเยี่ยมโรงเรียนแขกมาจากทางไหนดูมาเยี่ยมโรงเรียนอีนางห่อข้าวมาพี่น้องขอโทษขออภัยที่อีนางเฮ็ดคลิปซ้ำๆเก่าๆบ่บ่เปลี่ยนคอนเทนต์เพราะว่าอีนางบ่ค่อยมีเวลาแล้วก็บ่ค่อยมีอ่าคอนเทนต์อีหยังสิเฮ็ดส่วนมากอีนางสิเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับเจ้าของในชีวิตการอยู่เมืองนอกในชีวิตการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคลิปนี้ก็เป็นอีกคือเก่าค่ะมาเฮ็ดงานอ่าสู่อ่ามาเฮ็ดมาเฮ็ดงานคือเก่าแล้วก็มากินข้าวสู่พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่ๆน้องๆก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้ออันนี้อีนางเอาต้มขาหมูมาจ้ะต้มขาหมูอีนางต้มต้มไว้เป็นอาทิตย์ละล่ะแช่เย็นไว้แช่ตู้เย็นไว้เอาตักออกมากินทีละนิดทีละน้อยเอาพี่น้องแซ่บแฮงจ้ะบ่หวานบ่เค็มรสชาติพอดีพี่น้องค่ะอีนางก็มีข้าวเหลืออยู่หน่อยนึงก็ห่อใส่ถุงมาแล้วก็ต้มขาหมูอันนี้สุดท้ายแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้กินข้าวในในถุงเนาะพี่น้องเนาะกินง่ายๆแล้วเดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานต่อโอ้ยเฮ็ดผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะเอาให้แล้วมื้อนี้อืมกินข้าวอืมหิวข้าวอยู่โรงเรียนผู้เดียวเดี๋ยวนี้พี่น้องค่ะคนอื่นเขาหยุดกันเขาบ่บ่บ่ได้มาอีนางต้องมาเฮ็ดมาทำความสะอาดให้แล้วอืมขอโทษขออภัยที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อแล้วก็ <laughs> มีคอมเมนต์เข้ามาว่าเฮ็ดแต่แนวเดิมๆเปลี่ยนแนวเฮ็ดแหน่คลิปนั่นว่าซั่นให้อีนางเฮ็ดคลิปแบบใด <laughs> ขอโทษขออภัยอีหลีนางบ่มีเวลาจะมีเวลาแต่ตอนกินนี่แหละพี่น้องฟ้าวกินก่อนพี่น้องคะทั้งหิวแล้วก็จะฟ้าวเฮ็ดงานต่ออืมมื้อนี้อากาศบ่ดีเลยจ้ะครึ้มแล้วก็มีฝนน้อยๆ อ่า อืม ข้าวอุ่นในไมโครเวฟมาแล้วเด้อ แต่ว่า อากาศมันเย็นเนาะ จนกว่าจนกว่าจะได้กินข้าวก็สิบเอ็ดโมงครึ่งอะนะ ข้าวมันทรงเย็นทรงแข็ง <laughs> อืม แซ่บพี่น้องค่ะอีนางเอาขาหมูเค็มต้ม ต้มน้ำทิ้งรอบนึง แล้วก็ใส่เครื่องปรุง บ่ค่อยเค็มเด้อล่ะ เนื้อมันก็บ่ค่อยเค็มอีนางว่าสิต้มอีกอยู่ อืม อืม แซ่บ แซ่บคือเก่าแหละ <laughs> กินอิหยังก็แซ่บ <laughs> อืม อืม ไฟดับ อืม เข้าท่าอยู่เด้อพี่น้องเอาขาหมูเค็มมาต้มขาหมู ขาหมูเป็นแบบขาหมูรมควันจ้ะ แซ่บอยู่ พอแล้ว เบิดพอดี ไปเฮ็ดงานกันต่อ
กินข้าวอิ่มแล้วก็มาเฮ็ดงานกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็น อ่า ห้องเกือบสุดท้ายจ้ะ เป็นโรงยิมเนาะค่ะเนาะ เป็นโรงยิมของโรงเรียนค่ะพี่น้อง อีนางสิบ่ได้ใช้เครื่องดูดฝุ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าโรงยิมมันห้องใหญ่ แล้วโรงเรียนนี่ก็บ่มี อ่า อ่า รถที่ว่ารถขับทำความสะอาดเนาะค่ะ บ่มีเนาะค่ะเนาะ ก็อีนางก็เลยใช้วิธีโดยการใช้ไม้ถูเอาเนาะค่ะเนาะ ใช้ไม้ถูน้ำยารอบหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีถูดุดันฝุ่นอีกเป็นรอบที่สองเนาะค่ะเนาะ อีนางเฮ็ดคนเดียวค่ะ ก็เลยบ่มีมา มา อ่า ถ้าเกิดว่าเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดก่อนมันสิเสียเวลาพี่น้อง ทางโรงเรียนอีนางทำความสะอาดคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยแบบว่าเฮ็ดแบบใดก็ได้ที่แบบว่ามันง่ายกับเราแล้วก็เร็วกับเราเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นรอบที่สองที่อีนางถูเนาะค่ะ อีนาง อ่า มื้อนี้นี่เฮ็ดแบบฟ้าวฟ้าวพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดคนเดียวต้องให้เสร็จเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นจะมีแขกมาเยี่ยมโรงเรียน เด็กนางร้อยนักเรียนนี่จบกันออกไปเบิดแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีชุดใหม่เข้ามาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยจะต้องทำความสะอาดเอาไว้ก่อน อันนี้นี่เป็นตึกสุดท้ายที่อีนางเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เข้างานตั้งแต่เจ็ดโมงพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าสิแล้วจักโมงค่ะ ถูบันไดทำความสะอาดหมดทุกหม้องทุกที่เนาะค่ะ ถามว่าเมื่อยบ่มันก็เมื่อยอยู่นั่นล่ะพี่น้อง แต่ก็ทนเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ถูอีนางถูสองรอบเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอีนางใช้เครื่องดูดฝุ่นก่อนนี่ อีนางสิ อ่า ถูแค่รอบเดียวค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ใช้เครื่องดูดฝุ่นก็ถูสองรอบเนาะจ้ะ ถูน้ำกับน้ำยารอบหนึ่งแล้วก็ดันฝุ่นรอบสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ แล้วพอเสร็จแล้วก็มา อ่า ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดฝุ่นที่เราถูมากองเอาไว้ อันนี้ก็เป็นโรง อ่า ห้องออกกำลังกายของเด็กนักเรียนเนาะค่ะเนาะ โรงเรียนนี่เขามีให้เบิดซุอย่างเลยพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยมาเรียนมาอยู่มากินมานอน แล้วก็มีหม้องให้ออกกำลังกายนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นห้องสุดท้ายท้ายสุดค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศข้างนอกก็ยังบ่มืดดอกค่ะ เพราะว่าหน้า หน้าหนาว เอ๊ย หน้าร้อนเนาะพี่น้อง มันก็เลยบ่มืดจ้ะ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วล่ะ หก หกโมง จะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ อีนางก็ยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง อันนี้ห้องสุดท้ายแล้วจ้ะ เอาให้แล้ว <laughs> ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่รับชมของคลิปของอีนางเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังอีกคือเก่าจ้ะ ฝากไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ